สวัสดีค่ะ ผู้ข้าแม่ชัดศรีฤทธิ์วงศ์ค่ะ มื้อนี้ได้มีโอกาสได้มาทำบุญวัดป่าอรุณธรรมค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อบุญข้าวประดับดินค่ะ มื้อนี้คนมาหลายค่ะ บุญข้าวประดับดินนี่ก็คือเฮาทำบุญให้บรรพบุรุษของเฮาผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้วค่ะ ที่นี่วัดป่าอรุณธรรมค่ะ วัดป่าอรุณธรรมนี่ตั้งอยู่ไสเนาะค่ะ อยู่บ้านสังคมพัฒนา ตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อบุญ คนมาทำบุญมากหน้าหลายตา เข้าไปเบิ่งทางในเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งทางใน บรรยากาศทางในสิเป็นจั่งใด ตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียมภัตตาหารอยู่ค่ะ เวลากับ 2 โมงกว่าค่ะ เพิ่นฉันข้าวมื้อละเทื่อค่ะ ก็เลยสวยๆ ค่ะ ไปเบิ่งพวกแม่ออกเพิ่นกำลังเตรียมอาหารอยู่โรงครัวเนาะค่ะเนาะ บักหุ่งเพิ่มเป็นตาตำแซ่บแท้
มีแนวกินแล้วเนาะ หม้อบ่แม่นหม้อเปล่า เต็มหม้ออยู่เด้อน่ะ นี่
แกงหยัง
ต้มปลา
ต้มปลา
มาแม่ค่ะแม่นี่ ซอยใส่อีกบ่
นี่เราผู้แกงปลาแซ่บ เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ นี่ผู้ค้ำในครัว
ตำบ่แม่นี่
ค้ำทุกอย่าง เฮ็ดทุกอย่าง
ตำด้วยกันบ่
จ้า
นะคะ
จ้า จ้า
จ้า ตำใส่อยู่ บ่ว่าบักม่วงตำเลย
แม่นี่ค่ะ นี่เราผู้เราเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี่
บ่ขี้ไก่
หมากอีหยังแม่นี่
โอ้ย หมากเค้กอยู่เฮือนเฮาเฒ่า
หมากเค้ก
เออ ลูกเค้ก
โอ้ อยู่เฮือนโตบ่เฮ้ย
จ้า
โอ้ ตำบักหุ่งเจ้ามาเป็นตาแซ่บแท้แม่นี่
จักว่าหมากกินเป็น
โอ้ เป็นตาแซ่บ ตำบักหุ่ง
ที่เมืองแม่ใครเอาต่อไปล่ะนี่
ตำบักหุ่งหอมห่วยๆ ค่ะ
แซ่บเลยเนาะ
เพิ่นเตรียมอาหารเสร็จแล้ว แล้วเพิ่นก็เอาเก็บใส่ล้อเด้อค่ะ แล้วก็ยู้ไปลงฉันค่ะ ก็ต้มได้เป็นตาเลย มื้อนี้มื้อบุญค่ะ บุญข้าวประดับดิน
โอ้ รถคุณนายต้อยตัวนี้ก็ได้แท้ โอ้
พาพี่น้องมาเบิ่งแผนกจัดดอกไม้ค่ะ เพิ่นจัดดอกไม้งามๆ ค่ะ
ตามันเป็นตาน้ำบ่ได้ หลายอยู่เด้ เบาหวานน่ะ หาทาน
น้าสงค่ะ ใส่เสื้อขาวๆ นี่ ผู้ลาวจัดดอกไม้ตลอดเลยค่ะ จัดดอกไม้ใส่พานกับหมู่คณะ กับพวกป้าสิงห์ ป้าสัง กับนางเขียว พากันจัดสวยๆ งามๆ ใส่พานตั้งขันบักเบนหมู่นี้ค่ะ มันเฮ็ดสวยๆ ค่ะ เฮ็ดตลอดเลยทุกศีลเลย นางเขียวค่ะ จัดดอกไม้เก่งๆ ค่ะ นี่ล่ะผู้จัดดอกไม้ซุมื้อซุมื้อสวยๆ นี่ล่ะ <laughs> สาธุ ไอ้สวยคือดอกไม้เด้อเขียวเอ้ย ป้าสิงห์ค่ะ นี่ล่ะผู้หนึ่งที่จัดดอกไม้สวยๆ ค่ะ ไปหั่น แต่ผู้สวยๆเห็นเนาะ อันน่าดำวันนี้น้ำมูบ่มื้อนี้ โอ้ย หัวหน้าสงฆ์เพิ่นจัดดอกไม้สวยๆเพิ่นก็เอามาถวายพระจั่งซี้ล่ะค่ะ พระ วัดนี้เป็นวัดป่าเด้อค่ะ สายหลวงปู่มั่น เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเด้อค่ะ เพิ่นฉันในบาตร ฉันมื้อละคาบค่ะ ผู้ข้ามีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรมนำเพิ่นถือศีลแปดค่ะ ผู้ข้าดีใจหลายภูมิใจหลายที่มีโอกาสได้มา ทำบุญ ก่อนผู้ข้าจะมา ถ่ายคลิปนี่ผู้ข้าก็ขออนุญาต เพิ่นยาคูเจ้าอาวาสเพิ่นเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ก่อนจะมาถ่ายคลิป ผู้ข้าอยากเฮ็ดคลิปไว้ท่าลูกท่าหลาน เป็นความทรงจำให้ลูกให้หลานเบิ่งสืบต่อไปค่ะ
ก็จะยินเสียง ไก่ หมา เออ อ่านแบบว่า จำ ไปหา ทางอ่าน เป็นตัวไหนแล้ววันนี้
มานุภาเวนะ สดาโสตถี ภวันตุเต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ ส Sadā sotthī bhavantu te.